สบายดีทุกคน
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พญาสำริดครับผม
จับไปยังอันนั้นน่ะ ฮะ จับไก่ โอ้ยมีหยังตก ซื้ออัน ไก่ตัวหนึ่ง มาแหนกินว่าซั่น <laughs> เอาเป็นตัวเอาแหนให้เบิ่งก่อนจั่งค่อยขับรถไป
คือไก่ มาปิ้งนะครับ
แหนเบิ่งดู
อันนี้ คือจากน้องเพนมันไก่มันเป็นแต่แซ่บ
<laughs>
อาจจะมา
ฉีกแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแล้วจับแหน <laughs>
เนี่ยครับ อาจจะมาจวดเลย กินไปน้ำทางนะครับ
แม่น
เขากินอิ่มแล้วล่ะ
เป็นจั่งใด ตัวละ100
คือกินขึ้นนั่งกินเลย
อืมแซ่บเนาะ
อยู่ ตอนนี้อยู่ปากคาด อยู่ในอำเภอปากคาดนะครับ เขาซื้อ
อืม
ไก่เรามาจอดถ่ายคลิปกินไก่ทุกพี่น้องเบิ่ง
<laughs> อืม ทุกราคาแล้ว
เอาไก่ตัวหนึ่งไม่ต้องสับ
อืม
ไม่ต้องสับแล้วก็ มา อันกินเลยไม่ต้องข้าวเหนียว
เขากินอิ่มแล้ว
แซ่บอยู่ครับ ตัวละ100
น้ำจิ้มบ่ต้องแล้วเนาะ
น้ำจิ้มไม่ต้องแซ่บเลย
<laughs>
เจ้าว่ามักตูดมันบ่
อืม
เขาจะเอาตูดมัน โอ่งนะครับผม
แซ่บเนาะ หอมๆ
เห็นเลย นะครับ ตอน บุยเลย กินเล่นนะครับ ก็ เข้ามาจาก ตลาดเปงจันนะครับ ทั้งหนาเป้าหมายทั้งหนาก็จะ เป็น ไปแก้งอาห้องนะครับ แห่งอาฮองวัดอาฮอง แล้วก็ น่าจะ ไปเซอร์เวย์เบิ่ง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬ ไปเบิ่ง ซื่อๆดอก บ่รู้ว่าเขาเจ้าจะให้ไปเข้าใกล้ได้ส่ำใด
ข้าวเอี่ยมแซ่บ น้ำจิ้มไม่ต้อง <laughs> เนาะ
ครับ นัว
อืม
นัวพอดี
น้ำจิ้มไม่ต้องเลย คือลางคนซื้อมา บ่แซ่บ <laughs> ใส่เครื่องหน่อยโพด
มักบ่เข้าเครื่อง
อืม มันบ่เข้าเครื่องแล้วก็ใส่เครื่องหน่อย มื้อนั้นเราไปซื้ออันไก่สวนกวางเท่าใดโตเท่าใดก่อน
130
130
บาท ร้านไก่ ยายแพง
อืม
ยายแพงแต่บ่แพง
<laughs> ซื้อแพงซื่อๆนะ ยายแพงแต่บ่แพงเครื่องบ่
แม่นบ่แพงเครื่อง
<laughs>
บ่แพงเครื่องบ่แพงเวลา
อืม
บ่แพงเวลาคือ ปิ้งให้สุกปิ้งเอาจนสุก
อืม บางคนปิ้งบ่สุกเนาะ
ปิ้งบ่สุกย้านมัน บ่ได้ขาย มันนั่นได้ขายแล้วบาดนี้
อืม
ถ้าปิ้ง แล้วมันสุก มันสิแห้ง แห้งแล้วมันสิโตน้อย
มันตัวน้อย
มันบ่ดึงดูด
อืม
แต่ว่าเข้าใจผิดเด้
อืม
ปิ้งบ่สุกแล้ว เขาบ่มาซื้ออีกเด้
อืม
นั่น
บางคนน่ะบ่กินหนังเลยเนาะ หนังเลยแซ่บอ่ะ
มองมันแสบตัวน่ะ
อืม
มองมันเหยียบเกียร์ถือกับหนังมันนั่นแหล้ว อ๋อ ค่อย กินบ่ละเครื่องแล้วเด้
อือ
เจ้าอิ่มบ่
อืม
คนนะครับตอนบักใหญ่ องเลย
อืม
ถือว่าไก่ตัวนี้กินเล่นนะครับ
อืม
เพราะว่าเขากินอิ่มแล้ว <laughs> คืออยาก ที่เราการไปหาเที่ยวหาเล่นเนาะ ขี่รถไปเรื่อยๆ บ่ต้องจับเวลา บ่ต้องกากิโลเมตร ขี่ไปเรื่อยๆมีหยังเป็นซื้อเขาก็ซื้อ กินจอดพัก เป็นเบิ้งจอดเบิ้ง ไปยังสิล่ะ ให้ชีวิตให้กำไรชีวิตเจ้าของ
แม่น
งามไปได้มาได้ครับไปนะครับเมื่อไรบ้าง พาลูกพาเมียไป แนวใดเคยเห็น เห็นแล้วก็เห็นอีกบ่เป็นหยัง แนวใดบ่เคยเห็นก็ถือว่าประสบการณ์ใหม่
อือ อันนี้เราก็สิเลี้ยว ฮอดหม้องเลี้ยว
อีก25 กิโล
แม่น
เดี๋ยว
อ่ะอิ่มแล้วไก่ตัวหนึ่งตัวละ100กินเล่น กินเล่นแค้นๆเลย กินเล่นบ่กินกับข้าวซื่อบ่แม่นกินเล่นดอกกินอีหลีแหละ
จอด
มันก็อิ่มอีหลี
กินเละ มันบ่ใส่เขามันเอื้อนว่ากินเล่น
แม่น
เอ้า นั่นอยู่ไสเนาะ
มันอยู่ทางพุ่น
อ๋อ
เอ้อ อือ
เอากระติกน้ำมานำ
ไปกินน้ำเย็น ซื้อได้แนวอยู่แนวกินเอ้ย อันนี้ มักสีดา
กินน้ำทางไงไม่หมกสีดาหมกม่วง
บักม่วง
ซื้อมีดน้อยพร้อม
ซื้อมีดน้อยเนี่ยโอ้ย
บ่เขาบ่เขา
ตายๆพี่น้องบ่เข้า
ปัดมะม่วงกับบ่เขา <laughs> 9 บาทตัวนี้ซื้อนะ
อืม ถ้าเราเอาตัวนั้นที่เราว่านั่นน่าจะเข้ากว่า
อ๋อมีดงับนะ
อา เราก็บ่ได้เอามะม่วงของเรามาลองปาดบ่เนาะ <chuckles>
อืม
อือ
จวดกินแข็งๆเลย
อือฮึ
มันจังค่อยบ่อันตราย
นี่น้ำจิ้มเพิ่นก็ให้เราบ่ได้ชิมน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มเอาไว้กินจิ้มกับข้าว <chuckles> ตักให้ข้อยเด้อ อืม ขอบคุณปะโถ่
ได้ก้อนน้ำแข็งน้ำ
เอาน้ำแข็งมานำติบัดนี้ อืม
เฮา ไปน้ำรถกับซ้ำ เฮือนหลังหนึ่งเนี่ย
แม่น น้ำแข็ง <chuckles> เอาใส่กะเกาอ่ะ
นะ
สำหรับ
เดินทางได้บัดนี้
คลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ
อ่า
เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจ
ในที่
ให้สาวมินตากับพ่อใหญ่สำริดเนาะพี่น้อง
มื้อนี้หาเที่ยวนะครับ หาเลาะนะครับ
มื้อนี้หาเลาะมื้ออื่นเฮ็ดงาน
อืม ครับ
<laughs>
เอาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม
แม่เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
สวัสดีครับ